Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะแนวก็แล้วกันถึงวิธีการหาดาบ Wrathgiver เนี่ยตัวเนี้ยที่ผมกำลังถืออยู่นี้นะ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่ถามกันมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าเขาหาแล้วแล้วมันหาไม่ได้ มีวิธีที่จะหาได้ไหม คราวนี้มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาไปทำตามวิธีเอ่อในคลิปหนึ่งแล้วเขาก็ส่งมาให้ผมดูว่าคลิปนี้หาได้หรือเปล่า ผมก็เอ่อได้ได้ได้บอกเขาไปว่าคลิปนี้เขาให้หาแบบนี้นะ แล้วเขาไปเล่น แล้วเขาก็ใช้เวลาประมาณแค่สองชั่วโมงเอง เขาก็หาดาบ Wrathgiver นี้ได้เลยนะ วิธีการนี้มันเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวผมจะมามาบอกคุณก็คือ หนึ่ง อ่า คุณจะต้องส่ง Deathtreath ไปให้กับกัปตัน อย่างนี้เป็นต้นการส่ง Deathtreath ไปให้กัปตันเนี่ย จะต้องไม่ใช่แท้ง ไม่ใช่ Orlock ไม่ใช่ Legend ไม่ใช่ Epic และไม่ใช่ Orc ที่เพิ่งฆ่าคุณ และต้องเป็น Orc ที่ไม่มีธาตุด้วยนะครับ เพราะว่า Orc พวกนี้จะไม่มีทาง drop Wrathgiver หลังจากนั้นให้เริ่ม quest
Uruk, your reckoning comes.
เมื่อเริ่ม quest แล้วเนี่ย คุณจะต้องโจมตี Uruk ตัวนี้ด้วยดาบ พลองหรือ glaive แล้วก็ท่า execute แล้วห้ามใช้ธาตุกับมัน ไม่ว่าจะน้ำแข็งพิษไฟห้าม curse ห้ามใช้ธาตุกับมัน แล้วห้ามไปลอบ stealth มัน ห้ามใช้ธนูยิงมันนะ เมื่อเริ่ม quest แล้วคุณจะต้องโจมตีด้วยดาบแล้วก็พลองเท่านั้นแล้วคุณจะต้องฆ่ามันด้วยท่า ground execution เวลามันเหลืองไอ้เวลาชื่อมันเขียวเนี่ยให้จับมันเหวี่ยง พอมันล้มปุ๊บให้ลงไปซ้ำมันด้วยท่า ground execution นะหลังจากที่คุณทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณอาจจะยังไม่ได้ดาบ Wrathgiver เลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณได้ของเหล่านี้ก็แสดงว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยถูกต้อง แล้วก็มีโอกาสที่คุณน่ะจะได้ดาบ Wrathgiver มีด ก็คือสิ่งที่คุณจะได้ก็คือว่า เนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ increase stealth damage when your might is full ธนู สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ increase range damage when your might is full เสื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้รับ สิบ ไม้ เมื่อโจมตีถูก แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้รับไม้เต็มเมื่อโจมตีถูกศัตรู หมวก บีด สัตว์ของเราเนี่ยลด การติดไฟติดพิษติด curse ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้ถ้าคุณได้พวกนี้เนี่ย แสดงว่าสิ่งที่คุณทำมานั้นมาถูกทางแล้วให้คุณทนทำต่อไปเรื่อยๆ มันจะมีโอกาสตกดาบ Wrathgiver ครับ เอาล่ะครับหลังจากที่ว่าผมเนี่ยแนะนำไปแล้วเนี่ย ก็จะแนะนำเรื่องชุดละกันที่จะมาฟาร์มดาบ Wrathgiver ผมแนะนำว่าให้ใส่ อย่างน้อยๆสองชิ้นนะสองชิ้น เป็น เป็นธนูก็ได้เป็นธนูอะไรก็ได้ของเอ่อ Marauder เพราะว่าเราจะเราจะเก็บเหรียญ พอเราจะเก็บเหรียญประมาณสัก สี่ห้า เหรียญเนี่ยการโจมตีเราจะแรงขึ้นแล้วมันก็จะปักทีเดียวเนี่ยตายเลยนะจะเร็วขึ้นด้วย ส่วน อ่าไอ้ดาบหรืออะไรพวกนี้ก็แล้วแต่จะใช้อะไรก็แล้วแต่ส่วนธนูของ Marauder ถ้ามีเนี่ยก็ใส่เอ่อไอเนี้ย ก็คือจะเพิ่มโอกาส drop เหรียญ เหรียญก็จะเต็มไปหมดเลยนะก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เอ่อเอาออก เอาลูกน้องเนี่ยออกเผื่อเราใช้ท่าไม่ตายแล้วเกิดฟื้นลูกน้องขึ้นมาลูกน้องมีพิษพวกเนี้ย มันอาจจะไม่ได้ไงใช่ไหมกระโดดข้ามหัวเนี่ยเอา เอาออกเพราะว่าเดี๋ยวไปติดน้ำแข็งมันจะมันจะไม่ดีแล้วก็ทุบพื้น ทุบพื้นก็เอาออกด้วยเผื่อเผื่อหมดอะประมาณเนี้ย ประมาณแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองทำดู อ่า
Uga Kuga,
เริ่มมา ถึงก็
you will escape my wrath no longer.
ให้เราเนี่ยเรียกบริการออกมา เอาบริการที่ไม่มีธาตุนะ อ่าเรียกออกมาไม่มีธาตุก้มลง แล้วก็คลิกคลิกเรียกบริการครั้งเดียวทีเดียวคือหมายถึงว่าส่งให้มันไปฆ่า อ่าพอมันไปฆ่าเสร็จแล้วเนี่ย เออเห็นไหมมันก็จะตกเหรียญ เนี่ยคราวนี้เราก็ ยิงธนูปึ้งเนี่ยโอกาสตกเหรียญก็จะมีมากขึ้นอีกเพราะว่า ธนูเราใส่เจมสีขาวไง เนี่ยที่เหตุผลที่ผมให้ใส่เจมสีขาวในธนูก็เพราะอย่างนี้แหละ ยังไงธนูมันใช้ไม่เยอะอยู่แล้วอ่ะ ยิงไปสองสามลูกได้สี่ลูกได้ด้วยอ่ะเผลอๆ อ่าเต็มเลยเห็นไหมน่ะเหรียญเต็มเลยเก็บให้หมดอย่างนี้แล้วก็ ปักมันทีเดียวเนี่ยตาย เนี่ยให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อน พอบริการเราวิ่งมาหาก็ใช่แล้วอ่าวิ่งเข้าไปเลย
Someone sets a challenge, I answer.
ไอ้นี่ดาบเป็นพิษ
My challenger!
โอกาสได้เขาบอกว่าไม่มีเลยต้องอย่า
Show his face.
แต่ก็ข้ามไปเถอะเดี๋ยวรอตรงนี้รอตรงนี้เดี๋ยวมันก็วิ่งมา คราวนี้บริการเรามันจะไม่จัดการไอ้ตัวนี้นะ ให้เรากระโดดข้ามหัวไอ้ตัวนี้ทีนึงก่อนแล้วบริการเราก็จะได้ไปจัดการมัน
Feel that glove?
โอ้โห มันโกรธแอโรบิก <laughs> โคตรสวยเลย ไม่ได้ดู เอาโกรธอีกแล้ว เอาตายเลยดูเนี่ย บริการกูก็เก่งเกิน เออไม่เป็นไรลองดูเอาใหม่ เอาละเก็บเก็บแล้วดีกว่า แล้วก็จัด
I'd watch my back if I were you.
เรียบร้อยไหม ไม่เรียบร้อยอีก
Can we just get this over with?
นี่ทีเดียวเห็นไหม ถ้าเราเก็บเหรียญแล้วก็ ไม่ต้องห่วงความแรงเลยนี่จบไปเรียบร้อย เก็บตกนิดนึงนะคือ ผมไปเห็นหลายๆคลิปที่ฝรั่งเขาทำเนี่ยเขาบอกว่าการที่เล็งธนูแล้วกด Y เพื่อทำให้มันนอนเนี่ย มีโอกาสได้ดาบ Wrathgiver เอ่อทุกคนเลยทุกคนบอกว่ามันไม่ถือว่าเป็นการใช้ธนูยิงนะ ส่วนที่บอกว่าถ้าได้อุปกรณ์เจ็ดชิ้นที่มีแบบว่าเออ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าไม้ฟูอะไรพวกเนี้ย มีอยู่แค่คลิปเดียวฝรั่งคนเดียวที่บอกว่าถ้าได้ทั้งหมดเจ็ดอย่างเนี่ยมีโอกาสที่จะตกดาบ Wrathgiver และแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันขึ้นอยู่กับดวงจริงๆผมได้มาตอนไปป้องกันป้อมแต่บางคนก็ได้มาโดยการทำวิธีนี้ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีดาบ Wrathgiver ใช้กันทุกคนครับสวัสดีครับ
Posh is close now.
Yes ได้แล้ว
ได้ดาบเหรอ
ได้ดาบ ในที่สุด Oh my god
อ้าวเธอยังไม่ได้ลงคลิปนี้เหรอ
ฮะ
เธอยังไม่ได้ลงคลิปนี้ใช่ไหม
ยังกะว่าจะให้ได้ดาบก่อนแล้วค่อยลง โอ้โห รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นพิษด้วยนะ
โอ้โห
เป็นตัวนี้เป็นพิษด้วยถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวตายไปแล้วลองดู คือมันไม่เกี่ยวเลยกับที่ฝรั่งแม่งบอกอ่ะอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
แต่เธออัดคลิปไปไหม
อัดอยู่เนี่ย อ้าวที่แหกปากอยู่ด้วย
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวกันนะ เกณฑ์สิบแล็บ โอ้โห ชัวร์ เดี๋ยว เดี๋ยวจำชื่อมันดาบ ดาบตัวเนี้ย เป็นการฆ่าแพทเดอะวิล พัดหาสักอย่างเดอะวิล โอเค โอ้ คาตา ตกคาตา เนี่ย พัดเดอะวิล อ้าว เป็นอะไรวะ โอ้
I got a rival out here. Some
เอามันพูดอะไรของ มัน
grave walker thinks he can take me on. Show yourself, you miserable glob.
เออเนี่ยลองดูเลยพัดเดอะวิล ตายแล้วนี่ไง เนี่ย อ๋อ ไม่ได้พิษ อาวุธมันเป็นไฟ อาวุธมันเป็นไฟด้วย ไหนบอกว่าห้ามใช้ธาตุ ไอ้ห้ามมีธาตุไง ไม่เกี่ยว โอ้ ไม่ไม่เกี่ยวด้วย มันแล้วแต่ดวงจริง มันแล้วแต่ดวงจริงเนี่ย ไหนบอกห้ามมีธาตุไง มันไม่เกี่ยว
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.